สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้อยู่กับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ป๋าแดงเป็นคนขับ แล้วก็อยู่กับสายหลอน อ่ะสวัสดีครับโอ้ได้ได้ได้โอ้ อันนี้มาถ่ายคลิปด้วยครับ ดินด่วน โอ้มาตอนไหนไม่รู้ อันนี้เราก็ ขุดสระครับลึกประมาณสี่เมตร เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดัมด้วย ถมสระประมาณหนึ่งไร่ครับ ความลึกก็ประมาณหนึ่งเมตร อุกใช้ดินเยอะเหมือนกันครับประมาณห้าหกร้อยเที่ยว ถึงหนึ่งพันเที่ยว เดี๋ยวพาไปดูกันครับอันนี้ ดูที่บ่อก่อน ไป ตามด้วยสายร้อนก่อน แล้วบารมีพ่อตาครับ นี่ครับความลึกของสระ ฝนตกสองวันติดต่อกันแล้วครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับบ่อนี้ ขุดได้หมด ขุดได้
ฮะ อันนี้ไปใส่ขากระจกมาใหม่เหรอ
ไปแปลงขากระจกใหม่ นะครับเสียทุน ไปแปลงขากระจกมาใหม่ครับ ฝั่งฝั่งทางนี้ นะครับให้มันยาวขึ้นแต่ก่อนก็สั้น ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม หรือไม่เหมือนเดิมหรอกอาจจะเข้ามาข้างในเล็กน้อย เพราะว่าของร็อกกี้มันจะโค้งโค้งออกด้านนอกครับอันนี้จะตรงแล้วเกือบตรงแล้ว เหตุผลก็คือเขาจะใส่ กระจกนาซาครับ ให้มันเยอะกว่านี้ ไปแปลงมาหมดแล้วครับทั้งสองข้าง ข้างซ้ายและข้างขวา กันชนก็ โอเคแล้วคันนี้ ท่อก็แปรดแล้ว ต่อไปเป็นเสียเต้ยครับ อันนี้วันนี้ขับเองครับเสียเต้ยไม่ได้จ้างคนขับโอ้ มีธงด้วยแหลมๆอันตราย กระจกนาซาเพียบ อ๋อปลาแดงตักไม่ทันละ สิบคันครับวันนี้ มาครบทุกคัน
ตุ้ง
ฮะ
ไม่ก็ถอดอันนี้ออกวะ
ถอดอะไร
หน้าน่ะ
มันร้อนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ปกติ
ผมใส่ไม่เคยถอดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันร้อนมั้ง นี่ครับ บางคุณหน้าก็เอาออกแล้ว อากาศร้อน หรือว่าขาดก็ไม่รู้ ก็ตรงกลางก็เอาออก เหลือข้างหลังอย่างเดียวครับ
ได้อุยตานไหม
อินตาน ออกมาจากอู่อินตานการยางครับ
ปีแล้วมั้งสองปียัง สองปี
อ่ะเต็มแล้วครับออกได้ เอามาดูเสียน้อยครับล็อกกี้
เก็บหน่อย
อันนี้จะติดบ่อยครับเพราะว่ามีสลิงด้านข้าง เอาไว้ลากคนอื่นบ้างลากตัวเองบ้างครับ เนี่ยครับจะจะแขวนไว้ตรงนี้แหละสลิง ก็ดีเหมือนกันครับเวลารถใครติดก็ใช้บริการได้ครับ ลากครั้งละห้าสิบบาทโอ้ พูดผิด ลากฟรี เพื่อทีมงานโดยเฉพาะครับคันนี้ ไม่ทิ้งเพื่อน
อันนี้รถบริษัทบอก
ไม่ใช่ครับรถเสียน้อย
ได้แต่งเลยอ่ะ เมื่อไหร่เขาจะแต่งอ่ะ
อีกสองวัน <laughs>
แค่แต่งรถแต่งเงี้ย
อ๋อแต่งแล้วมีลูกแล้วครับ เสียวุฒิ
มาแดงขับเหรอ
เสีย ปลาแดงขับครับ เอ๊จะถามรายละเอียดหมดเลยนะ เสียวุฒิมาเนี่ย ก็ถามได้ครับไม่มีปัญหา ตอบให้หมด ถ้าตอบได้ <laughs> วันนี้เราจะเดินทางไปกับดินด่วน อ่ะ ไปแล้วครับ อ่านั้นก็ถอยมาอันนี้ก็ขึ้นไป มาดูบอกต่อซูโม่ คันนี้เร็วแรงทะลุนรก คลาสสิกมาก ได้มาประจำทีมงานบุญรอดแล้ว
ครับ
มาจาก สทนกครับ วันเมื่อวานฝนตกบ่อลงไม่ได้ก็เลยต้องมา บุญรอดทีม ให้ครบสิบคันไปเลย วันนี้จะตักให้ได้สองร้อยเที่ยวคนละสิบเที่ยวไปเลยครับ ป๋าแดงว่าอย่างนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นหกล้อก็ไม่คุ้มละ วันนี้ต้องให้ได้สองร้อยเที่ยวนะ สังกัดหลายทีมงานครับรถบอกต่อซูโม่เนี่ย ในโซนอำเภอบ้านกรวด ถ้าไปเนี่ยบุญรอดไม่มีงานจะไปเจอทีมงานอื่นทันทีเลย
เอาน้อยก็น่าจะ
เดี๋ยวมา วันนี้อากาศร้อนมากเลย สามสิบห้าองศาคำนวณโดยหกล้อดั้ม Green ครับ พยากรณ์อากาศ ที่อื่นร้อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าบ้านกรวดนี่ร้อนอำเภอบ้านกรวด ฝนตก เมื่อวานวันนี้ร้อนวันนี้น่าจะตกอีกครับตอนเย็นๆ พยากรณ์แล้วเรียบร้อย <laughs> เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูครับตอนเย็นตกแน่นอนถ้าอากาศร้อนอย่างนี้ อ่ะไปได้ เต็มแล้ว บอกต่อซูโม่ คลาสสิกที่สุดแล้วคันนี้ ประจำทีมงานแล้วก็แรงที่สุด ขึ้นบ่อไม่มีการไหลกลับคืนครับ อ้าวตักทันอยู่สิบคันก็ตักทันครับ ไปหมดแล้ว ทีนี้ก็แต่งบ่อแล้วครับ ช่วงหกล้อยังไม่มาก็ขูดนั่นขูดนี่ แต่งไป อ้าวรอแล้ว นี่ครับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้กลับรถตรงนี้เลยนะ
บันไดก็ไม่ใส่นะคันนี้น่ะ
ยังไม่ใส่ เดี๋ยวซื้อใส่
ใส่ไปแล้วบันไดอ่ะ
เสียพูดว่าบันไดไม่ใส่ เดี๋ยวซื้อบันไดมาใส่ครับ ประมาณอีกสองสามวัน ขับโดยแซมครับ
อันนี้ที่จะต้องใส่ก็คือ ไฟ แค่นั้นแหละ
ค่อยๆใส่ครับ กันชนด้วย ต้องใส่ใหม่ แล้วก็บันได แล้วก็บังฝุ่นตรงกลางอีกเล็กน้อย ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง ช่วงนี้เก็บ เอ่อทรัพย์อยู่ เก็บตังค์อยู่ครับ เดี๋ยวถูกหวยก่อน ไม่แต่งแล้วจะออกใหม่
ไฟ แอล ดี สามบันได
เมื่อไรจะถูกหวยเนาะโอ้ ไม่เคยซื้อครับ ถูกได้ไง ใส่ไปเรื่อยครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อก่อน อ่ะ เต็มแล้วครับ เอ๊ะไม่เห็นหมูน้อยร้อยท่อไปไหนไม่รู้ ไปแล้วครับ หกล้อดำ Green เคาะก่อนเคาะก่อน ติดปุ้งกี